เลย
สวัสดีครับผมโคทาโร่ลูกคนดังครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา1 อาทิตย์2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่คุณเล็กคุณน้อยครับ
อยู่ที่
อยู่ที่บูมเล็กเซียนครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ฮะ
คู่ปล้ำคู่ซ้อม
คุณเล็กคุณน้อยครับ
ก็ที่กับบูมเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อันนี้อายุ15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูง106 163
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
52ครับ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้โคทาโร่มาเจอกับตีเล็กเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยกับตีเล็กไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยแล้วรู้ป่ะตีเล็กมวยสไตล์
ไม่ ไม่รู้
ยังไม่ได้ดู
ยังไม่รู้
วันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ยัง
วินไหมวันนี้วินไหม
วิ่งชนะครับ
ล่าสุดคือโทโร่ก็ต่อยไว้ที่นี่นะ
ใช่
วันนั้นต่อยกับ
เล่นกับตาจงได้ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะไปอันนั้นเวทอะไรวันนั้นเวท 105วันนี้ก็105 เนาะ
105 วันนี้ 105ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
ครับ
เป็นไงน้ำหนักผ่านหรือพอดี
ได้
ผ่าน
พอดี
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เลยหนึ่งครับ
วันนี้ก็วินนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลกิโล
มา
1 โล2 โล3 โล
3 โลครับ
3 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
30 40ครับ
คนญี่ปุ่น
ที่แต่
ไม่เราคนญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อใช่ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ครับ
ฝากเชียร์ฝากเชียร์
お願いします。頑張ります。
วันนี้วินนะ
はい。
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ